อันนี้พี่สาว แต่งหน้ากันค่ะ <coughs> โอ้ย ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น พี่จ๊ะ รหัส iPad อะไรเปิดเพลงได้ไหม เปิดเพลงได้ไหม รหัสอะไร iPad บำรุงก่อนละกันสเปรย์ก่อน
Se destiñó esta capa azul y me quedé sin mi princesa gris. Me daba cuenta por el rancio olor que dejó el vino que no te serví, pero hey, no te arrepientas de lo que se fue ayer. Tal vez lo que se venga te muestra hasta el sol.
ขึ้นรถแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไป กินกันก่อน แล้วก็มีทำภารกิจธุระนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะกินเที่ยวทำที่ไหนกันบ้าง ดีใจมีพี่สาวด้วยวันนี้จะไม่เหงาอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะไปร้านไหนกันคะร้านแรกร้านอะไรนะร้านกะทิมันเป็นร้านเกี่ยวกับอะไรข้าวซอยปะ ข้าวซอยเออโอเค แล้วเจอกันที่ร้านข้าวซอยค่ะ คือเจ้าน่าจะใช่แบบว่ายาวๆเป็น1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงที่ใช่ไปตัดเองอะนะ ใส่ถุงเท้าบนรถตลอด ปลอดภัยไว้ก่อนก็คือต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะคะทุกคน ทุกคนก็คือตอนนี้นะคะ เราถึงแล้วนะคะ ก็คือร้านกะทิค่ะซึ่งวันนี้นะคะ เราจะมากินข้าวซอย แต่วันนี้ก็คือคุณพี่ก็คือเข้าไปสั่งอาหารให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินข้างในกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ไปกัน คุณได้แล้วข้าวซอย พี่สาวก็คือสั่งเป็นข้าวซอยแห้งแล้วก็น้ำมาให้นะคะ อร่อยมาก อร่อยจนกระเด็น ไปค่ะ เรากินแบบน้ำ เรามากินแบบน้ำดู อันนี้ก็คือเมนูแนะนำนะที่ตาสั่ง อันนี้ก็คือเนื้อเปื่อย ทุกคนดูเนื้อ อร่อยมาก อร่อยมาก เนื้อไปเลย อร่อย เอาเส้น อันนี้คือไม่ปรุงเพิ่มเลยนะเพราะว่าอร่อยมากแต่ที่จริงก็คือเขามีเครื่องเคียงข้างๆให้กินด้วยนะคะ เส้นอร่อยมาก จริง อันนี้คือพี่นะคะ อยู่หลังกล้อง เนื้ออร่อยเส้นอร่อย นี่กิน โอ้ ให้ดูเยอะยินเสียงเลย เลิศ อันนี้ก็คือเขามีน้ำชาเขียวถ้าสั่งก็คือจะเป็นรีฟิล
สวยมากตอนนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวตาลกับพี่ก็คือจะมาหาอะไรกินที่คาเฟ่ก่อนเพราะว่า หิวมาก แล้วดูข้างหลังดิ ข้างหลังคือแบบว่าสวยงามมากทุกคน วิวมันคือแบบว่าดีมาก แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องขอไปหาอะไรกินก่อนแล้วก็ เขามี recommend แนะนำเดี๋ยวเราไปตามพี่ก่อน เพราะว่าพี่เป็นคนที่ search มา เมนูที่เธออยากกินแนะนำคือเมนูอะไรนะ เค้กชาเขียวกับ
เคฟเค้ก
เคฟเค้กชาเขียวกับอะไร <laughs> สวยเคฟเค้กชาเขียวกับอะไร
น้ำชาเขียวโลอ่ะชาเขียวโลอ่ะต้องไปดูที่โล
ชาเขียวโล โอเค ชาเขียวโลกับเคฟเค้กชาเขียว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะน่ากินขนาดไหน แต่คือบรรยากาศคือแบบว่าดีมาก ชอบสวยเนาะไปเดี๋ยวเราไปหาของกินกันค่ะ มันเป็นชาเลย <laughs> มันเป็นชาที่ไม่เหมือนที่อื่นอะ เหนียวไหม อร่อยมาก มันมีความแบบไข่ทั่ว ซึ่งออกมาปั่นปะ มันมี feel คล้ายๆแบบ ถั่วแดงอะ แต่ว่า มันเป็นถั่วชาเขียว มันมี feel แบบว่า คล้ายๆถั่วแดงปั่น แต่ก็มีรสชาเขียว อธิบายไม่ถูก
มันเป็นสีเสื้อแดงวะ
หรือว่ามันเป็นรสชาเขียวที่ผสมกับวิปครีมมันก็เลยทำให้ออกรสคล้ายๆแบบถั่ว อันนี้อร่อยอันเนี้ยพนักงานแนะนำอันนี้ก็คือเป็นเค้ก layer เค้กชาเขียว layer เขาแนะนำอันนี้ เพราะว่าที่จริงจะซื้อเค้ก roll ชาเขียวแต่ว่า roll มันไม่มีเขาพนักงานก็เลยแนะนำว่าเอาเป็น layer อันนี้ไหม อร่อย
มันตัดขึ้นมามันจะปุกคอ
ไม่ใช่อยากจะกินนั่นแหละแต่ว่ามัน ไม่ลงอ่ะ <laughs> ว่าจะตักให้ มาลงฟรีมั้ง หัวตัดออก ทำไมทุกอย่างมันคือถั่วไปหมดเลยงงมาก ทุกอย่างคือถั่ว แครกเกอร์เหรอดูก่อน อร่อยนะ อันเนี้ย ที่พนักงานแนะนำอร่อยงั้นนะ มี3ช้อน อีกคนนึงไปไหน ไม่รสชาติอะไรเลย แต่ถ้าเขาปักมาก็ต้องกินได้ปะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยอร่อยอร่อย แต่ว่าชอบอันนี้ใช่ โบ๊ะบะ ชิมชโอ้มันไม่เห็นในกล้อง ไม่เห็นความสกปรกของพี่
เดี๋ยวหัวฉันเนี่ยตัดเล่น
ฉันอย่าตักเล่นเหรอ ชอบอันนี้ อันนี้ดี ถ้าแนะนำจะแนะนำอันนี้ถ้าใครถามว่าอะไรอร่อยก็คือ layer ชาเขียวอร่อย แต่อันเนี้ยชาไทยมันค่อนข้างหวานไปนิดนึงถ้าจะสั่งก็อาจจะต้องบอกเขาว่าหวานหน่อย อันนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวนะแป๊บนึง
คือเขาไม่ได้บอกว่ามัน
อันนี้หวาน สำหรับตาลหวาน ใช่ไหม แต่สวยนะวิวตรงเนี้ยสวย เขาทำเป็นอย่างเงี้ย <laughs> วงกลม สวยดี พี่ๆเขาน่าจะเก็บชา อ๋อ นั่น มันมีทางลง ไปตรงนั้นไหม มีปลาคาร์ฟด้วยนะ ตัวใหญ่มาก จะตั้งให้ว่า น้องตาล ส่วนสีแดงมันจะให้ตั้งชื่อว่าน้องตาล ตาลได้แล้วไป อ๋อ นี่ไงมัน เรามาแบบว่า low season เขาก็เลยแบบเหมือนรื้อหน้าดินแล้วก็เตรียมปลูกหรือเปล่าเขาน่าจะปลูกใหม่ตรงนี้ สวยมากอ่ะ อยากให้เห็นบรรยากาศว่ามันสวยมาก เราจะไปซื้อของฝากกันค่ะ อ๋อ นี่ ดูแบบความแบบชาที่เขาตั้งเลย อ๋อ มีแก้วด้วย มีแก้วแบบ ชา แล้วก็อันนี้ แปรงไม้ชงชาใช่ไหมที่เขาแบบ สวย ใช่ไหม สวยมาก ผสมตะไคร้ อันนี้ผสมตะไคร้ ชาอูหลง ก้านอ่อนลุง อ๋ออันนี้ชา อันนี้ก็คือชาสามแบบที่ตั้งไว้ใช่ไหมคะ
오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고
อูหลงก้านอ่อน
벌써 몇 번째인지 몰라
โอเคนะ
사랑에 빠진 것 같 아
ร้อนๆอ่อนๆแบบไม่หนักๆจินเซียน
이번엔 다른 것 같아. 정말 다른 것 같아.
อันนี้เข้มกว่า
놀리
หอมหมื่นลี้
면 안 돼요. 두근거리는 가슴
แต่นี่น้องชอบอันที่สองอ่ะ มันเค็มๆ แต่อันเนี้ยก็คือจะอ่อนๆ
진지해요.
จิวเซียน อร่อย ของตาลก็คือตาลชอบอันนี้นะคะ จิวเซียน เดี๋ยวก็คือให้พี่สาวตากล้องไปเลือกชาก่อน ตาลก็เลยเซลฟี่เอง เดี๋ยวไปจ่ายกันนะคะทุกคน เลือกถุงใช่ค่ะ อันนี้มีวันหยุดไหมอะคะหรือว่าไม่มี
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันใช่ไหมคะ เปิดถึงกี่โมงคะ
เปิดถึงประมาณ5 โมงครึ่งค่ะ
อ๋อ จ่ายนะคะ
900
조금 씩 살금살금 주문을 걸고 있네.
เรียบร้อยค่ะ กันต่อ วันนี้จะจบกี่โมง
돌아볼지도 몰라.
อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะไปวัดกันต่อนะคะ
상상만으로 는 안 돼.
เดี๋ยวขอตัวกลับรถก่อนขับรถก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดนะคะทุกคนบ๊ายบาย